เอาสำบายดีเด้อทุกคน มื้อนี้จะพาไปรู้จักกับอีกอาชีพหนึ่งที่ว่าน่าสนใจเนาะ แต่กี้เลาเฮ็ดเป็นอาชีพเสริม ตอนนี้ถือว่าก็กลายเป็นอาชีพหลักเลยล่ะ ก็อยู่ใกล้ๆบ้านเรานี่แหละ จะเป็นอาชีพหยังให้ติดตามมาเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อ อ่าพี่น้องมื้อนี้พามารู้จักอีกอาชีพหนึ่งที่น่าสนใจคือกันเด้ออาชีพนี้ เออเดี๋ยวขอถ่ายขอเลาะเบิ่งหน่อยเด้อ อืมอื้อหือโอ้เลาเฮ็ดหลายอีหลีเนาะ พู้นน่ะ คือสิเป็นร้อยถัง จักจักถังนี่ทั้งหมดนี่ฮอดบ่ร้อย
ร้อยปลาย
ร้อยปลายกว่าถังเนาะ อ๋อเฮ็ดเป็นระบบคักแน่พู้นน่ะ อันนี้เนี่ยถือว่าเป็นอีกอาชีพหนึ่งแบบเฮ็ดเฮ็ดเป็นอาชีพหลักได้เลยแหละเนาะ
แม่น
เป็นอาชีพหลักเลยนะว้าวิธีการเฮ็ดอืมอืมเดี๋ยวขอเข้าไปเบิ่งหน่อยอ้าวมันเหี่ยวะ
อืม
<laughs> อันนี้ตั้งท่อไว้แบบนี้นี่ อันแบบเฮาเฮาตั้งเปิดน้ำอัตโนมัติเลยวะ
แม่น
จักอันจักชั่วโมงมันลงมาเทื่อหนึ่ง
สองชั่วโมง
ตั้งไว้สอง
แล้วแต่เราตั้ง
ตั้งไว้สองชั่วโมงมันหดเทื่อหนึ่ง
แม่น
เพิ่นเอาท่อ พี วี ซี นี่มาเฮ็ดเป็นแผงแบบนี้แล้วก็ต่อน้ำเข้ามา และเพื่อว่ามันจะหดเนาะ น้ำมันหดลงมาก็จะลงมาใส่ชามตัวนี้นี่อ๋อชามตัวนี้นี่เขาเจ้าเจาะรูไว้ แล้วก็จะลงมาใส่ถังใหญ่อยู่ลุ่มเขาเจ้าเจาะรูเด้เขาเจ้าเจาะรูไว้น้อยๆแบบนี้ หลังจากนั้นมันก็ตกมาใส่ อู้หลายอีหลี
น้ำที่เขาเจ้าเปิดจากท่อ พี วี ซี นี่ก็จะตกมาใส่ชาม
ประมาณร้อยกว่าถัง
ที่เขาเจ้าเจาะรูน้อยๆไว้ซั้นนี้ ตกจากชามแล้วตกไปใส่ถัง ถังทางลุ่มที่มีแก่นถั่วงอกอยู่
เราซื้อแก่นมันมาแล้วก็เอามาใส่ถังแบบนี้ ถังนี้ต้อง ถังนี้เขาเจ้าเจาะรูอยู่ก้นมันเป็นรูเป็นปล่องน้อยๆนี่ แล้วก็เอาแก่นถั่วงอกลงในนี้ หลังจากนั้นก็รดน้ำทุกๆสองชั่วโมง อันจักมื้อมันจึงออกมันจึงยาวเต็มถังนี่
สี่มื้อ
ใช้เวลาสี่มื้อถั่วงอกมันจึงออก ใส่จักจักกิโลอยู่ในถังหนึ่งนี่
ประมาณห้าหกโล
หกโลวะส่ำนี้นี่
แม่น
หกโล หกกิโลใส่ในถังบัดบัดเวลามันใหญ่มันเต็มขึ้นมานี่เต็มถังนี่เลยแม่นบ่ อืม หมายว่าสี่มื้อสี่คืนวะ
สี่คืน
สี่คืน อืม สี่คืนครึ่งแล้วมันก็จะ อ่า เป็นงอกเป็นถั่วงอกยาวเต็มถังนี่เลย อืม อันนี้เราใช้ระบบไฟฟ้าต่อใส่กับ อ่า ก๊อกน้ำ แล้วก็ตั้งเวลาเนาะ ตั้งเวลาให้มันรดทุกๆสองชั่วโมง ทุกสองชั่วโมงมันจะรดน้ำใส่แก่นถั่วงอก
นี่แม่นวิธีการปลูกถั่วงอกพี่น้อง ก็จะปลูกใส่ถังแบบนี้ แล้วก็มันใหญ่แล้วก็เตรียมออกส่งขาย ถือว่าเป็นมีรายได้ดีเนาะ แล้วก็ต้นทุนก็บ่สูง เก็บส่งออกขายมื้อหนึ่งบ่หลุดร้อยกว่ากิโล
เปิดไฟถ่ายเบิ่งจึงเห็น
เลาว่าเลาขายกิโลหนึ่งห้าพันกีบ
มันมันมืดเลยมันอยู่ในถัง
ก็คูณเอาพี่น้อง มื้อหนึ่งแล้วเดือนหนึ่งจะตกเป็นรายได้เท่าใด
อืม
ถือว่าหลายสมควรเดะเนาะ
และการบ่มการเฮ็ดของเขาเจ้านี่มันใช้น้ำรด อ่า ทุกๆสองชั่วโมง ประมาณสี่คืน สี่คืนถั่วงอกมันก็จะออกมา เอ่อ ป่งยาวออกมาเต็มถัง ก็ถึงเวลาเก็บไปขาย จะใช้น้ำประปาหรือน้ำบาดาลรดก็ได้เลาว่า นี่ถังนี้เริ่ม อ่า เริ่มแตกละ เริ่มแตกหน่อละ ไปเบิ่งถังที่มันใหญ่ละ โอ้ อันนี้ถือว่า ปงยาวเติบเลยขึ้นมาฮอดครึ่งถังละ นี่ถังนี้ยัง เอ้า ใหญ่ยาวเลยจนสิเต็มถังเลยเด้นี่ นี่ ซามตัวนี้ก็เจาะเป็นรู อ่า เพื่อน้ำตกลงมาใส่ แล้วถังตัวนี้เขาเจ้าก็เจาะเป็นรู เจาะก้นมันเป็นรูเนาะ เฮ็ดหย่องกันได้สองชั้น สองชั้นเพื่อประหยัดเนื้อที่พื้นที่ อ๋อ อันนี้แม่นขั้นตอนเขาเจ้าก่ออ่างที่ว่าจะวางถังถั่วงอก ปลูกถั่วงอกนี่เด้ ก่ออ่างเป็นชั้นแบบนี้ หลังจากนั้นน้ำก็จะตกลงมาในไหลออกมาท่อวันนี้ ไหลออกมาท่อนี้ แล้วก็ระบายออกเป็นน้ำเสียออกไปเลย อันนี้แผนผัง ขั้นตอนนั้น ขั้นพื้นฐานมันเนาะ ขั้นทำอิฐ เออ นี่เราขยายออกเป็นมาอีกสี่อ่างเด้นี่
เรียกแรงแล้วผมว่า
สี่อ่าง
แล้วผมว่ามันยังเรียกแล้ว
นี่เป็นอ่าง อ่างฟาร์มปลูกถั่วงอกอันนี้เนาะ หรือว่าเราเอิ้นเป็นฟาร์ม ฟาร์มถั่วงอกก็ได้เนาะ <laughs> เกษตร เอ่อ เกษตรถั่วงอก <laughs> การเกษตรถั่วงอก เออ